วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขตพระนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ วิทยาลัยโลกคดีศึกษา สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะสาธารณสุขศาสตร์ และวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยเก้าสิบ คน ซึ่งในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้มุ่งเน้นการผลิตผลงานวิจัยและนวัตกรรม ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพัฒนาต่อสังคมไทยและสังคมโลก มีการขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ ผ่านข้อตกลงความร่วมมือวิชาการ ในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรต่างๆทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง หลักสูตร เป็นหลักสูตรภาษาไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หลักสูตร หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย หลักสูตรนอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังมุ่งเน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในทุกศูนย์การศึกษา และส่งเสริมการเรียนการสอน รวมทั้งจัดทำสวนออร์แกนิกลอยฟ้า ที่อาคารอุทยานเรียนรู้ป๋วย หนึ่งร้อย ปี เพื่อขับเคลื่อนเรื่องของอาหารปลอดภัย และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง ซึ่งเป็นสวนผักออร์แกนิกบนหลังคาที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่บัณฑิต โดยใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้เป็นสิ่งที่มีความหมายและมีความสำคัญมาก เพราะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่า เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการสาขาต่างๆ ตามที่ได้อุตสาหะศึกษาเล่าเรียนมา บัณฑิตทุกคนจึงมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ที่จะต้องนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จแก่ตนเองให้สมบูรณ์ ทั้งในด้านอาชีพการงาน ในด้านเกียรติคุณความดี และในด้านการทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ถ้าทุกคนจะได้ตระหนักในการทำหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้แล้ว มุ่งนั่นทำให้จริงให้สำเร็จครบถ้วนตามที่กล่าว แต่ละคนก็จะได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นผู้ประพฤติตนปฏิบัติงานสมกับวิทยาฐานะอย่างแท้จริง